มดจะเปลี่ยนสีผมนะคะ ผสมสีค่ะ ก็เหลือหลอดสุดท้ายแล้วค่ะที่ผสมนะคะ จริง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 บ่มีเบียกเฮ็ดแต่สีผมจ้าขยันเสียนะคะผม ผิดมากไหมที่ฉันไม่ได้เก็บไว้ให้เธอใช้เป็นคนแรกที่เคยกอดที่หอมแก้มที่ฉันเคยทำให้ใคร ผิดมากไหมที่พูดว่ารักที่เคย บอกไปว่าคิดถึงใคร ฉันเคยเจ็บฉันใจง่าย ฉันเคยเสียตัวเสียใจ โอ้โอใส่ถุงมือให้เรียบร้อยนะคะ คนน้ำยาให้เข้ากันเลย คนคลงคลงคลงคนน้ำยาเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ได้เวลาละเลงหัวเลยค่ะ เราไม่ได้ผมเยอะเราทำเองได้นะคะ อย่างนี้สีที่มดเปลี่ยนมันก็เป็นสีคล้ายๆอันเดิมค่ะ สีคล้ายๆอันเดิมเลยนะคะ ไม่ไม่ให้มันนอกเหนือจากเดิมนะเป็นชอบชอบโทนสีนี้ค่ะ ชอบโทนสีนี้ก็เลยทำสีนี้นะคะ แล้วแต่โทนสีที่เราชอบ ของมดทำมันจะออกเทาๆหน่อยนะคะทุกคน มดชอบโทนสีเทา มดลงหัวไม่นานนะคะ ทำเองมดก็จะลงสีทิ้งไว้ไม่นาน เพราะว่าพื้นผมมดมันเป็นสีนี้อยู่แล้ว พื้นผมมดมันเป็นสีเหลือง
เดี๋ยวขอทำผมก่อนนะคะทุกคนแล้วมาดูกันนะคะว่าสีที่มดทำจะเป็นสีอะไร
เดี๋ยวก็ได้หยองหัว นี่นะคะนี่ผสมอย่างนี้เลย